สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่เช่นเคยครับทุกคนสำหรับ EP นี้นะครับผมมาอยู่กันใน EP ที่ 30 แล้วนะครับทุกคนสำหรับ EP นี้นะครับพี่ท็อปนะครับจะแต่งตัวตลกตลกนะฮะแบบนี้เลยครับผมไปปักธงจีบสาวในย่านคนชิลนั่นเองนะครับบอกได้คำเดียวว่าชุดนี้นี่สาวชอบแน่นอนนะช่วงนี้สาว Free Fire นะครับชอบอะไรที่มันตลกตลกนะฮะทุกคนผมก็เลยแต่งตัวแบบนี้ไปจีบสาวกันในคลิปนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าคลิปนี้นะฮะพี่ท็อปจะได้สาวหรือเปล่านะครับทุกคนและก็ครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะพี่ท็อปยังใช้ชื่อเดิมอยู่ครับผมหนีห้ามแผบๆนั่นเองนะครับทุกคนบอกเลยชื่อนี้สาวชอบนะฮะ และก็ครับผมสำหรับคลิปนี้เซตการแต่งตัวก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนส่วนใหญ่จะเป็นของฟรีหมดเลยนะครับก็สามารถไปแต่งตามกันได้นะจะมีเป็นหัวฟักทองครับผม และก็จะเป็นเสื้อเซพีสีชมพูครับทุกคนแหมลิ้นพันขออภัยนะฮะไปเซพีเฉยเลยก็เสื้อตามนี้นะฮะและก็ครับผมจะเป็นกางเกง Gladiator นะครับผมและก็จะเป็นรองเท้ายูนิคอร์นนั่นเองนะฮะโอ้โหแหม่น่ารักเหลือเกินนะครับผมจุดนี้และก็ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ในส่วนของท่าทางก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนท่าปักธงตึงๆ2อันเช่นเคยครับผมนี่บอกเลยท่านี้สาวชอบครับผมแต่สายฟรีไม่ต้องน้อยใจครับนี่ท่าให้หัวใจท่าให้ดอกไม้ครับผมตึงๆฮะ สองท่านี้ก็ขาดไม่ได้เช่นกันนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นท่า7และก็ท่า8นะฮะบอกเลยตึงๆเลยนะครับสำหรับท่าทางในคลิปนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวเรานะครับผมไปจีบสาวกันเลยดีกว่าเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าชุดนี้ตลกตลกแบบนี้นะสาวจะชอบไหมและก็ในคลิปนี้พี่ท็อปจะได้สาวหรือเปล่าก็ไปลุ้นกันเลยดีกว่านะครับทุกคนโอเคไปครับผมไปจีบสาวในย่านคนชิลกัน โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในย่านคนชิลแล้วนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มีสาวปักธงว่ะเฮ้ยทุกคนครับเราจีบสาวปักธงเลยละกันนะฮะจังหวะนี้ให้หัวใจไปนี่ย่อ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 ดิย่อดิย่อดิครับย่อดิครับ ให้ดอกไม้ด้วย นี่เอาดิบอกเลยแต่งตัวอย่างเงี้ยแหละสาวชอบนะครับทุกคนเราแบบต้องแต่งตัวแบบออกแนวอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสาวปักธงใส่ด้วยยาลูเฮ้ยถามดิ จีบได้ไหมนะฮะจัดไปครับทุกคน นี่จัดไปเลยถามไปเลยนะฮะจีบได้ไหมโอ้โหปักธงเยอะจัดห้องนี้โอ้โหแต่ละองค์ทรงเครื่องเหลือเกินเฮ้ยสาวคนนี้รวยว่ะทุกคนเฮ้ยรวยรวยรวยนะฮะสาวคนนี้ขออนุญาตเช็คชื่อดิไม่เอาคนจนโอ้โห เฮ้ยน้องใจเย็นครับใจเย็นครับพี่ก็มีนะครับน้องแค่ยังไม่ปักน้องนี่พี่ก็มีน้องใจเย็นย่อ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 เฮ้ยลองถามดิมันดูโง่โอ้โหไม่เอาคนจนมันดูโง่ว่ะเฮ้ย จนแล้วทำไมหรอ เอาดิเฮ้ยเจอพวกเหยียดเฉย มีธงแล้วเฟี้ยวเหรอ มีธงแล้วเฟี้ยวเหรอ ฮะมีธงใหม่แค่อันเดียวเฟี้ยวเหรอจ้าน้องฮะหนูเฟี้ยวเหรอจ้า เฮ้ยน้องเฟี้ยวเหรอโหเศร้าอ่ะทุกคน มี จะดิ้นจีบคนสวยจีบคนรวยอะไรของมันวะ พิมพ์ไปดิมีธงเดียว เฟี้ยวเฉยนี่มีธงเดียวเฟี้ยวเฉยเอาดีเอาดี มีสภาพไม่เจียมตัวโอ้โห โอ้โห ยอมหมดทุกคนเราพิมพ์ไปอีกทีนึงนะฮะมีธงเดียวเฟี้ยวเฉยเอาดิยังไง
Nope.
จะโดนตอบกลับมาว่ายังไงนะครับทุกคนธงเดียวอีนี่มันทำเฟี้ยวเฉยวะทุกคน แหมเพิ่งมีแค่ปักธงใหม่แบบแค่นี้ก็เฟี้ยวเลยเหรอรวยกว่าบ้านมึงโอ้โห แหมใช่หรอใช่หรอรวยกว่าผมหรอนี่เอาดิเฮ้ย นี่คุณมาดูถูกผมก่อนนะฮะเนี่ยเฮ้ยคุณผู้หญิงคุณมาดูถูกผมก่อนนะเดี๋ยวผมปักสวนอย่าหนีนะ ทุกคนเดี๋ยวถ้าผมปักธงสวนมันเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะยังอยู่หรือว่ามันจะหนีนะมีไหมล่ะทำพูดเอ้ยมาทุกคนปักธงอัดหน้ามันเลยละกันนะฮะจังหวะนี้แหมมีไหมล่ะทำพูดโอ้โห อ่ะพิมพ์ไปดิรอดูดิอีโง่นะฮะจัดไปตึงๆครับทุกคน มาเดี๋ยวเราปักธงอัดหน้ามันเลยละกันนะครับผมมาครับ1 2 3
And throw that ass up, blunt so big I can roll your ass.
รวยแต่โง่ครับน้องอ่ะเอาดิเอาดิมาดิครับน้อง อ่ะเอาดิเอาก็มีหมดอะครับพิมพ์ไปดิก็มีหมดอะครับนี่ ก็มีหมดอะครับ ผมมีทุกอย่างแล้วไม่ได้ไปดูถูกคนอื่นเหมือนคุณนะครับเนี่ยเอาดิ แอคไปดิถามดิมีเปล่าถามดิมีแบบกูเปล่า มีแบบกูเปล่า กูก็มีแต่รวยอะไรวะ อะไรของมันมันพิมพ์อะไรมันหลอนนะทุกคนอีเนี่ย ถามว่าดิมีแบบกูเปล่าอ่ะเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิครับอีหนู นะธงเดียวเฟี้ยวเหรอฮะธงเดียวเฟี้ยวเหรอ ฮะน้องข้างนอกอะไรยังแย่งเข้าหมาจริงน้องด่ามันเลยน้อง เอ้ยพิมพ์ไปดิ โง่จัด เอาดิเอาดิโดนลุมด่าไปดิ ไอ้น้องด้านหลังนี่ลำจัดเลยอ่ะช่วยผมลำจัดเลยเอ้ยชอบอ่ะสเปคเลยสเปคเลยช่วยลำเนี่ยเอาดิเอาดิธงเดียวเฟี้ยวอ่ะน้องฮะเฟี้ยวอ่ะน้องดูมันปักนี่ ดูมันปักนะฮะ ปักแค่ธงใหม่กาจอกนะฮะถ้ามีแค่ธงแบบธงใหม่อ่ะไม่ต้องมีเชื่อผม ธงเดียวกระจอกจัดนี่เอาดิเอาดิเอาดิธงเดียว ธงเดียวกระจอกเกินนะฮะ ไปถามดิ มีท่าแปด เปล่ามึงอ่ะมีท่าแปดไหมจ๊ะ เอาดิมีท่าแปดเปล่ามึงอ่ะ นี่แอคใส่หน้ามันดิทุกคนเอาดิเอ้ยนี่แอ็คไปแอ็คยับแฮะจังหวะนี้แอ็คยับมีไหนอะไหนมีก็โชว์ผิดไปดิมีก็โชว์ครับเอาดิมีก็โชว์ครับ มีก็โชว์ครับผมน้องถามพี่ท็อปเปล่าใช่ครับน้องบอกเลยช่วยลำหน่อยช่วยลำอีนี่หน่อยตอนนี้แบบเซ็งเซ็งนะฮะจีบสาวแต่แบบเจอโอ้โห แต่ละองค์ไม่ทรงเครื่องว่ะทรงเครื่องจริงทรงเครื่องจริงนี่ปักไปปักไปครับทุกคน เอาดิ พิมพ์ไปดิ จนเกินอีนี่ ขออนุญาตนะ ธงกูทับโอ้โหมันบอกทับพ่อพ่อผมตุยได้นะฮะโอ้ยยอมว่ะแหมรวยไม่เท่าครับอย่าเห่านะน้องรวยไม่เท่าอย่าเห่าครับน้องนี่ปักไป เอาดิ เอาดินี่ เอาดิน้อง มาดิน้อง แล้วก็พิมพ์ไปดิ อะไรวะเงินกูทับแม่โอ้โหมันเล่นยันครอบครัวทุกคนคิดเอานะ เฮ้ยลองพิมพ์ไปใหม่ดิทุกคนจนจัดอีอีนะฮะ เอาดิแหมบอกมีท่าแปดแต่ไม่โชว์อะไรอ่ะมีท่าแปดแต่ไม่โชว์อะไรล่ะครับน้อง โอ้โห มีท่าแปดก็โชว์ดิครับถ้ามีก็โชว์มา นี่มีก็โทรมาทุยโทรอะไรมีก็โชว์มาถ้ามีก็โชว์มาครับน้องดูมันปักดิทุกคนโอ้ยกระจอกเกินไม่ไหวว่ะกระจอกนี้แบบรับไม่ได้ไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่านะห้องนี้แบบเจอสาวแบบประสาทนะทุกคนเจอแบบเจอสาวประสาทนะฮะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวปวดหัวครับผมไปทุกคน let's go กันดีกว่าครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว เอาล่ะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ในย่านคนชิลแล้วนะครับทุกคนเราหาสาวเลยละกันนะฮะห้องนี้บอกเลยชุดนี้สาวรักแน่นอนโอเคอ่ะตรงนี้ละกันนะฮะสาวแจ่มๆคนหนึ่งให้หัวใจนี่ เอาดีครับอ่ะสวัสดีครับน้องสาวหุยหุยหุยปาดคอปาดคอเฮ้ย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 น้องใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวน้องใจเย็นก่อนนะ เฮ้ย ฮะเดี๋ยวสาวบอกไอ้จนเอา เฮ้ยมึงด่ากูแล้วมึงวิ่งหนีเนี่ยนะอีนี่มึงโดนมึงต้องโดนมึงจะไปไหน เฮ้ยอะไรจะไปไหนน้องจะไปไหนครับน้องเฮ้ยมาด่ากูว่าไอ้จนแล้วอะไรอะไรงงงงเฮ้ยผมไม่มีท่าปาดคอว่ะอ่ะให้หัวใจไปแล้วกันนะฮะต่อให้สาวด่าเราก็ยังรักเหมือนเดิมนะครับทุกคน เรามันตัวพ่อไงตัวพ่อด่ายังไงก็รักนะฮะ ไอ้ไก่ยังตามอีกเอ้า อุ้ยดูมันปาดคอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยน้องใจเย็นครับ โอ้โหทุกคนครับ ผมโดนสาวปาดคอ โอ้โหแม่งปาดยับเลยอ่ะเอาวิ่งหนี อีนี่มันต้องโดนสักทีวะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเราไปปักธงอัดหน้ามันไหม เฮ้ย มันเป็นไรกับผมวะทุกคนช่วงนี้ผมเจอแต่สาวหลอนๆว่ะในย่านคนชิวเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราลองถามมันดิหลอนไรนะฮะมันหลอนไรของมันวะ หลอนไร อีดกนะฮะจัดไปครับผม ถามไปเลยหลอนไรอีดกนะฮะเอาดีครับเอาดีครับขออนุญาตแอคใส่หน้ามาหนึ่งทีครับทุกคนนี่เอาดิเฟี้ยวๆปากดีเหรอปากดีก็ต้องโดนแอคใส่หน้านะครับนี่เอาดิไอพวกปากดีนี้ต้องโดนขิงอย่างเดียวเว้ยทุกคน ดูมันปาดคออีกแล้วครับทุกคนมันบอกผมจนแต่มันมีแค่ท่าปาดคออ่ะเฮ้ยถ้าพี่รวยจริงพี่แอคท่าแบบปักธงท่า7ท่า8ใส่ผมเลยดูมันครับทุกคนดูมันปาดคอใส่ผมโอ้โหจะรั่วว่ะ เฮ้ยกูจะรั่วกับมันว่ะทุกคนผมเจอแต่สาวหลอนๆน่ะช่วงนี้ในย่านคนชิลมีรู้เป็นไรอ่ะหรือแบบช่วงนี้มีแต่สาวหลอนๆเล่นในย่านเยอะ <laughs> ผมไม่รู้อ่ะขออภัยนะขออภัยนะฮะเฮ้ย เต็มเปล่าโอ้โห ครับขอโทษนะที่ผมไม่เต็มอ่ะมาทุกคนปักธงอัดหน้ามันไปดิหนึ่งดอกตึงๆเอาดิอ่ะสองธงเลยมึงอ่ะเอาดิเอ้ยเอาดิ เอาดิเอาดิกูแอคใส่อ่ะเอาดิแอคใส่ยับให้จังหวะนี้เอาดิครับอ่ะมาดิครับนี่ double ธง double ธง เอาออกหนีเฉย <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยทุกคนผมเจอแต่สาวออกหนีอ่ะโอ้ย เฮ้ยกูเสียงดังเดี๋ยวแม่กูเดินมาด่าแน่เลยโหเศร้าวะทุกคนเอาแล้วทำไมยอดเติมเพชรผมมันขึ้นศูนย์วะทุกคนอ๋อกิจกรรมแคนนะฮะโอ้ยไอเราก็ตกใจแหม่ ไอเราก็ แหม่งงเลยนึกว่าแบบยอดเติมเพชรแบบขึ้นแค่ศูนย์นะฮะเฮ้ยงงจริงเว้ยทุกคนเฮ้ยเจอแต่สาวหลอนๆนะจะรั่วว่ะวิ่งมาปาดคอแล้วก็ไปวิ่งมาปาดคอแล้วก็ไปมึงหลอนไรกันวะ คืออะไรวะทุกคนครับผมงงไว้ช่วงนี้เจอแบบ พวกหลอนๆในย่านคนชิวเยอะมากเลย แปลกอุ้ยแปลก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 ทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไปหาจีบทรงจีบสาวห้องอื่นกันดีกว่าครับผมห้องนี้โคตรหลอนครับทุกคนไปครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว เอาล่ะเอาล่ะมาอยู่ในย่านคนชิลเรียบร้อยแล้วครับทุกคนห้องนี้คนน้อยอยู่นะ เดี๋ยวเราหาที่ยืนแอคดีกว่าครับผมห้องนี้สาวก็น้อยนิดนะฮะทุกคนไม่เป็นไรเรายืนแอคละกันนะฮะอันดับแรกกดท่า8ไปก่อนเลย ขอแบบว่าท่า8ตึงๆก่อนเลยละกันนะฮะเอ้ยมีผู้บ่าวมาย่อเอา กำลังจะกดย่อเลยโดนแข็งเฉยเลยอ่ะย่ออ่ะว่าไงพ่อหนุ่มอ่ะว่าไงอ่ะรูปหล่อว่าไงเย็ดอ่ะให้หัวใจไปหนึ่งทีนี่เอ้ยยืนแอคยืนแอคมาเอ้ยมาพ่อหนุ่มเรามายืนแอคกันเถอะเอ้ยพ่อหนุ่มชื่ออะไรอ่ะยิงลมนะฮะพ่อหนุ่มยิงลม นี่ขออนุญาตยืนแอคตึงๆเท่ๆกับพ่อหนุ่มรูปหล่อหัวขาวนะฮะนี่แอคไปต่อนะฮะ เอาดิครับ แอคไปครับผมแอคไปเฮ้ยเราปักธงโชว์เลยดีกว่าเมื่อกี้ไอพ่อหนุ่มมันตกใจแบบแค่ท่า7ท่า8พ่อหนุ่มตกใจแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจัดปักธงไปตึงๆอ่ะธงใหม่ก่อนละกันนี่ หล่อๆเท่ๆครับผมอ่ะปักธงอันเก่าไปนี่เอาดี เบิ่มเบิ่มคือลือคือลือนั่นน่ะนี่แอคไปครับผมเอ้ยจัดไปน้องจัดไปน้องเอ้ยให้ดอกไม้พ่อหนุ่มไปหนึ่งทีแหมพ่อหนุ่มบอกยอมอ่ะเมื่อกี้ คิดดูนะพ่อหนุ่มแบบบอกยอมเลย <laughs> เอ้ยไม่ได้จะขิงนะพ่อหนุ่มอันเมื่อกี้แกล้งเล่นเฉยๆแบบปักโชว์เฉยๆปักโชว์โชว์แค่โชว์นะฮะอย่าเพิ่งด่ากันนะครับให้หัวใจพ่อหนุ่มไปหนึ่งทีไอ้ พ่อหนุ่มคนนี้มันหวานว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราจีบผู้ชายมั่งไหมทุกคนเราหาแบบไปจีบผู้ชายสักคลิป2คลิปไหม ผมไม่ได้จีบแบบหนุ่มๆในย่านมานานแล้วอะไปหาใจเกลงใจเกเรกันมั่งดีกว่านะครับทุกคน แบบอยากใจเกเรบ้างอะช่วงนี้แบบจีบแต่สาวไม่ค่อยได้เตาะผู้ชายเลยนะฮะเดี๋ยวเราไป on tour แบบจีบหนุ่มๆกันบ้างดีกว่านะครับทุกคนเผื่อแบบอะไรมันจะดีกว่าผู้หญิงไงเอ้ย หยอกหยอกโอเคไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าครับผมห้องนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับทุกคนห้องนี้คนก็น้อยเนาะไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับผมมาอยู่ในย่านคนชิลแล้วครับทุกคนอุ๊ยไอ้นี่อุ๊ยอุ๊ยมันจีบกันเว้ยทุกคนโอ้โหห้องที่แล้วผมเพิ่งพูดว่าจะจีบหนุ่มๆซะหน่อยเฮ้ยไอ้นี่น่าจะใจเกเรเอาเรื่องเฮ้ยเฮ้ยหนุ่ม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 อย่าตามสาวน้องเอ้ย ให้หัวใจให้ดอกไม้ไปหนึ่งทีดิทุกคนเอ้ยนี่ หวัดดีครับพ่อหนุ่มรูปหล่อพ่อหนุ่มรูปหล่อ เอ้ยหวัดดีครับเฮ้ยเรา ไปไหนอะไปไหนไปไหนอะพ่อหนุ่มจะไปไหนครับเฮ้ยพ่อหนุ่มจะไปไหนจ๊ะอ้าวแฟนเหรอมากับเมียนี่หว่าแน่นอนขออนุญาตเช็คชื่อขออนุญาตเช็คชื่อผู้หญิงก่อน พระพลอยนะฮะอ่ะผู้บ่าวคนนี้ล่ะแฟนพลอยหรือเปล่า <laughs> นี่ไงพระพลอยนี่ไงทุกคนใช่นี่ไงผัวเมียกันแน่นอนนะฮะเพราะว่าเห็นตั้งสังเขปแต่งงานกันด้วยหรือเปล่าผมไม่ชัวร์อู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาแล้วอ่ะไม่ใช่ผัวเมียกันแน่นอนอุ้ยโอ้โหหวานหวานหวานเฮ้ยไอพ่อหนุ่มคนนี้มันพาสาวมาให้ผมนี่หว่าเฮ้ยขอบใจมากพ่อหนุ่มโอ้โหหวานหวานครับผมเอ้ยลองถามดิ เอาผมเอาเอ้ยลืมไปทุกคนมันบั๊กอ่ะมันพิมพ์คุยไม่ได้เว้ยมันบั๊กผมลืมขอโทษขอโทษโอ้โหเสียดายว่ะเอ้ยไม่เป็นไร add เพื่อนไว้ก่อน add เพื่อนไว้ก่อน add เพื่อนไว้ก่อน add เพื่อนก่อนเอ้ยกดดูชื่อก็ไม่ได้โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวดูทุกคนครับมันกดดูชื่อไม่ได้เว้ย เฮ้ยอ่ะได้แล้วเอ้ยดีครับเอาเฮ้ยพิมพ์ได้เหรอตรงไหนวะพิมพ์ตรงนี้เหรอเอ้ยพิมพ์ไปดิ ดีครับนี่เอ้ยเอาดิดีครับเอ้ยว่าไงครับคุณผู้หญิงให้หัวใจไปเอ้ยหวานหวานครับทุกคนให้ดอกไม้ครับนี่เอ้ยเดี๋ยวเรา add เพื่อนไปยังวะเมื่อกี้เอ้ย add แล้วครับเอ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเอ้ยเราปักธงดิปักธงเฮ้ยมุดสาวปักธงดิทุกคนไอ้ขอพี่อายุเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่ดีวะ สัก15แล้วกันนะครับทุกคน15นี่15 เรียกพี่อายุเท่าไหร่กูแกล้ง15ไปก่อนเลยนะเฮจังหวะนี้ปักธงใส่ตีนสาวไปนิดหนึ่งทีตึงๆครับผมเอ้ยปักอีกดอกเอ้ยเขาเรียกว่าแอ็กสาวแบบเต็มระบบนะครับทุกคนเอ้หวานเจี๊ยบ
Nope.
นี่เฮ้ยหล่อเท่ว่ะกูแม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ <laughs> ผม ไม่ใช่แล้วทุกคนผมว่าสาวอายุเยอะกว่าผมแน่นอนนะฮะจริงผมบอก15แล้วเขาตอบอ๋อมาเนี่ยแน่นอนผมเจอมาเยอะเว้ย บอกเลยขั้นต่ำเนี่ยทรงเนี้ยไม่ต่ำกว่า19เว้ยอันนี้จริงๆผมเจอมาเยอะสาวแบบในเกมนี่แหละเอ้ยเราแกล้งบอกอายุน้อยๆไปอะไรเงี้ยเขาตอบอ๋อมาแสดงว่าแบบเขาไม่เอาเราทำผัวแน่นอนเพราะว่าอายุห่างกันเกินไปนะฮะ เศร้าอ่ะทุกคนโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไก่ปูเช่นเคยครับผมอกหักอีกแล้วฮะคลิปนี้
Nope.
เฮ้ยจะรั่วว่ะโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมรักทุกคนครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว